วันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เวลา 16:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดเทพศิรินทราวาส และวัดราชาธิวาสวิหาร